มาค้นในครั้งนี้นะครับหนึ่งนะครับ เพื่อพบและยึดสิ่งของนะครับ ซึ่งมีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยผิดกฎหมายนะครับ หรือได้ใช้ หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดนะครับสองนะครับ มาเพื่อ หาบุคคลที่ออกหมายจับนะครับ ตามหมายจับเลขที่ 1029/2561 นะครับ ลงวันที่ 11 พฤษภาคม 2561 ผู้ต้องหานะครับ ชื่อ พันตำรวจโทสันธนะประยูรรัตน์นะครับ เวลาในการตรวจค้นนะครับ 12 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ เราได้ทำตามขั้นตอนมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ จนสุดท้ายนะครับ ได้รับการยืนยันว่า สามารถเปิดกุญแจได้แต่ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ต่อไปขอใช้ขั้นตอนตามกฎหมายดำเนินการทางยุทธวิธีในการเข้าในการตรวจค้นนะครับ ขออนุญาตครับ
ข้างบนเลยครับเขาไม่ต้องรีบไปเรื่อย ครับล่างใจเย็น ใจละ ใจเย็นครับใจเย็น